สรุปผลการดำเนินงาน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ได้จัดทำแผนการปฏิบัติงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานสำนักงานกศน.ภายใต้การกำกับดูแลของศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอคลองขลุง ภารกิจของห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้บริการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ทั้งภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง และให้บริการเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านในชุมชน เพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนทุกช่วงวัยเห็นความสำคัญของการอ่าน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ได้จัดโครงการส่งเสริมการอ่าน ดังนี้ โครงการส่งเสริมการอ่าน สร้างโอกาสทางการเรียนรู้ตลอดชีวิต ภายในห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญในการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ และส่งเสริมการอ่านให้กับเด็กนักเรียน นักศึกษาและประชาชน ให้ได้รับความรู้ข้อมูลข่าวสารต่างๆที่เป็นประโยชน์ โดยอำนวยความสะดวกแก่ผู้มาใช้บริการในด้านการสืบค้นคว้าหาความรู้จากหนังสือ และค้นคว้าหาความรู้จากอินเทอร์เน็ต นอกจากนั้นห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุงยังได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ หน้า เฟซบุ๊ก และเพจห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุงในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดีย ในรูปแบบจดหมายข่าวที่นำเสนอเกร็ดความรู้ในเรื่องต่างๆ ทั้งด้านความรู้ทั่วไป ความรู้เกี่ยวกับสุขภาพ และข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ยังส่งเสริมการอ่านผ่านการจัดบอร์ดนิทรรศการวันสำคัญต่างๆ เพื่อให้ผู้มาใช้บริการได้รับความรู้ และทราบถึงประวัติความเป็นมาในวันสำคัญนั้นๆ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่านทุกช่วงวัย กศน.อำเภอคลองขลุง ตามวิสัยทัศน์ของกศน.ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนไทยทุกช่วงวัยได้รับโอกาสทางการศึกษาและการเรียนรู้ตลอดชีวิตอย่างมีคุณภาพ มีทักษะที่จำเป็น และสมรรถนะที่สอดรับกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง จึงได้จัดโครงการส่งเสริมการอ่านทุกช่วงวัย เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของสำนักงานกศน.โดยออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ส่งเสริมการอ่าน เน้นการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในการจัดกิจกรรม เช่น อบต.โรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก กศน.ตำบล และสถานีตำรวจ โดยห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ให้เหมาะสมกับทุกช่วงวัย เพื่อให้คนไทยทุกช่วงวัยได้รับโอกาสทางการศึกษา และการเรียนรู้ตลอดชีวิต โครงการตะกร้าความรู้สู่บ้านหนังสือชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่ กระทรวงศึกษาธิการได้มีนโยบายดำเนินงานด้านส่งเสริมการอ่านของประชาชนทุกกลุ่มเป้าหมาย โดยมุ่งหวังให้คนไทยมีนิสัยรักการอ่าน และกำหนดให้การอ่านเป็นวาระแห่งชาติ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง เล็งเห็นความสำคัญของการอ่าน และต้องการสนับสนุนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ จึงได้จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อเป็นการปลูกฝังให้คนไทยทุกช่วงวัย เห็นประโยชน์ของการอ่าน มีพฤติกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ให้ประชาชนได้รับบริการสื่อส่งเสริมการอ่านที่มีคุณภาพในชุมชนของตนเอง ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ร่วมกับครูกศน.ตำบล จึงได้นำหนังสือความรู้ต่างๆ ไปหมุนเวียนยังบ้านหนังสือชุมชนทุกตำบลในเขตอำเภอคลองขลุง และหน่วยงานราชการที่สนับสนุนกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้ประชาชนได้รับบริการสื่อส่งเสริมการอ่านที่มีคุณภาพในชุมชนของตนเอง โครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง กำหนดให้วันที่ สอง เมษายนของทุกปี เป็นวันรักการอ่าน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเป็นแบบอย่างที่ดีในการส่งเสริมการอ่าน และการอนุรักษ์มรดกสืบสานมรดกศิลปวัฒนธรรม ประเพณีอันดีของชาติ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่าน จึงได้จัดโครงการ สอง เมษายน วันรักการอ่าน โดยได้จัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี การลงนามถวายพระพร ผ่านระบบออนไลน์ และการลงนามถวายพระพร ที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง โครงการส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด รัฐบาลและกระทรวงศึกษาธิการ ได้ให้ความสำคัญ และมีข้อสั่งการให้ขยายผล การส่งเสริมการอ่าน การศึกษาเรียนรู้ตามอัธยาศัย ให้กับประชาชน ทุกเพศ ทุกวัย ได้น้อมนำพระราชดำริ ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการขับเคลื่อนโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อส่งเสริมการอ่าน การศึกษาเรียนรู้ตามอัธยาศัย ให้กับชุมชนชาวตลาด สร้างความตระหนัก กระตุ้น ส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน การศึกษาเรียนรู้ตามอัธยาศัย ให้กับชุมชนชาวตลาด และผู้สนใจทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ได้จัดโครงการส่งเสริมการอ่าน ห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด เพื่อให้ประชาชนทั่วไปและชาวตลาด มีทักษะในการแสวงหาความรู้จากช่องทางที่หลากหลาย มีการพัฒนาความรู้อยู่ตลอดเวลา ห้องสมุดประชาชนอำเภอคลองขลุง ขอจบการนำเสนอผลการดำเนินงานกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ไตรมาส หนึ่ง ถึง สาม ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอบคุณค่ะ